ยี่ปี <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายฟ้อนต์ซึ่งในวันนี้นะคะผมจะไปเติม Robux ร้านร้านหนึ่งกันนั่นเองนี่ครับผมฝากกดไลค์ด้วยทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปเติม Robux เว้ยเออเปิดตัวแบบอลังการสวยสดงดงาม <laughs> อันนี้ผมลงภาพสวยใน Roblox นะครับภาพมันก็เลยจะสวยเออเอาเป็นว่าเรานอกเรื่องกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเติม Robux กันดีกว่าทุกคนไปUMARUBUX นะครับทุกคนโอ้โหร้านมีทั้งบริการกดผลปีศาจบริการจำหน่ายเพชร All Star ก็มีนะครับผมเฮ้ยน่าสนใจอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสมัครสมาชิกแล้วเข้าไปดูสินค้ากันดีกว่านะครับขั้นตอนแรกใส่ username ครับ username เราจะใส่อะไรก็ได้ครับผมชื่อผู้ใช้งานของเรา อย่างเช่นผมจะใส่เป็น official font นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านครับผมเอารหัสผ่านอะไรก็ได้เราตั้งขึ้นมาเลยครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งเหมือนอ่าที่เราตั้งมาเลยครับผมครั้งหนึ่งเนาะจากนั้นเราก็ทำการใส่อีเมลครับเสร็จแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่ผู้โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลยทำการเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสชื่อผู้ใช้งานที่เราสมัครกับรหัสผ่านของเราไปนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยโอ้ยร้าน UMARUBUX มีบริการกดผลปีศาจต่างๆ มากมายราคาย่อมเยา rate โคตรจะดีเลยครับทั้งนี้ยังมีบริการกด game pass ต่างๆ ด้วยเนี่ยครับผมราคาก็แจ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมี ไอ ดี Roblox ขายด้วยนั่นเองนะครับ oh my god เยอะแยะมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับผมนี่ครับ ไอ ดี ต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass กันทุกคนอ่ะเราเข้ามาเร็วนะครับที่หน้านี้เราใส่ชื่อในเกมกับรหัสผ่านนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยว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 มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมตอนนี้ให้เราเข้ามาที่หน้า Roblox ก่อนที่เราจะไปเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เรามาที่หน้าตั้งค่าก่อนนะครับนี่มา setting เลยนะครับแล้วก็จะมาโผล่แบบนี้นะครับให้เรานะครับถ้าสมมติว่าอีเมลของเรานะติ๊กถูก verify แล้วนะครับให้ให้เรากดเอ่อเอา verify ออกนะครับแล้วก็เพิ่ม add อีเมลไปครับผมแบบแบบนี้อีเมลอะไรก็ได้นะคะเพิ่มไปแล้วให้มันขึ้นแบบนี้ครับผมเป็นอีเมลแดงแบบนี้นะอย่าให้มัน verify แล้วนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมปิดสอง step ด้วยนะครับตรง security นะปิดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะผมอืมไม่งั้นจะเติมไม่ได้นะครับโอเคหลังจากที่เราปิดสอง step เสร็จแล้วนะครับผมมาให้เราทำการกลับมาที่หน้าเว็บนะครับเรามาเติมเอ่อเติมเงินก่อนเนาะเดี๋ยวดูก่อนผมจะเติมอะไรวะจะเติมหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับเออเดี๋ยวเราจะเติม Robux หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะให้เรามาที่เติมเงินก่อนเลยนะครับแล้วก็เติมแบบ True Money Wallet หรือจะเติมแบบบัตร True ก็ได้โอเคผมจะเติมแบบ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมกดเข้ามาเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับระบบส่งซองของขวัญแล้วก็ลิงก์อั่งเปานั่นเองนะครับอันนี้ทางเว็บก็บอกแล้วนะครับว่าให้เข้า True Money Wallet เนาะแล้วเลือกเมนูส่งซองของขวัญนั่นเองนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็กดกรอกจำนวนเงินครับตรงช่องนี้นะเสร็จแล้วก็ตั้งค่านะครับให้กดเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะเสร็จแล้วก็จำนวนคนที่รับซองใช่ไหมให้เราใส่เลขหนึ่งลงไปแล้วก็กดสร้างซองของขวัญได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างซองของขวัญแล้วก็เอามาเติมเงินในหน้าเว็บกันก่อนเลยนะครับโอเคเราได้ลิงก์มาเสร็จแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินไปได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับผมกดเติมเงินไปได้เลย เอาเอาเอาเสร็จแล้วนะครับ มันก็คุณได้เติมเงินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โอเค แล้วก็เติม Robux เติม Robux ไอ ดี Plus แล้วก็ทำการใส่ ไอ ดี ใน Roblox ของเราไปได้เลยครับ แล้วก็รหัสผ่านใน Roblox ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ให้ทำการกดสั่งซื้อสินค้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุณได้ทำการสั่งซื้อ ไอ ดี พาสเรียบร้อยกรุณารอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ขึ้นแบบนี้นะครับ กรุณารอรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนที่ Robux เข้าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทุกคนดูอีกทีเว้ย เออ โอเค รอเลย โอเคครับผมก็กลับมากันต่อนะ ตอนนี้ก็มาเช็คที่ทางหน้าเว็บนะครับ มันก็ขึ้นว่านี่นะครับประวัติการซื้อของเราเนาะ แล้วผมก็ทำการกดมาดูที่ตัวละครใน Roblox กันเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็มี Robux พันสองนะ ผมมีอยู่แล้วด้วยแหละตอนแรกนะครับ แล้วก็เติมมาอีกแปดร้อย Robux ที่นี้นะครับ ผมก็จะสามารถไปช้อปปิ้งไปกด game pass ต่างๆ ไปซื้อไปเติมเกมอะไรแบบนี้ใน Roblox ได้แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็ได้ Robux มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอฝากร้านดีๆ แบบนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆครับ UMARUBUX SHOP rate หกนะครับผมไปเจอกันครับผมมาเจอกันสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันครับผมคุณผู้ชม